ค่ะ พบกับช่องแม่หมอ Madamphat นะคะ วันนี้แม่หมอจะมา random ในหัวข้อ วันข้างหน้าคุณจะประสบความสำเร็จ จนคนที่เห็นคุณอะต้องอ้าปากค้างทำไมเขาถึงอ้าปากค้างในความสำเร็จของคุณนะคะ โอเคให้พี่ไพ่ มาบอกนะคะ คนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปนี้คุณจะประสบความสำเร็จจนคนที่เห็นคุณต้องอ้าปากค้างแปลว่ามันต้องเลิศต้องต้องจึ้งแน่นอนนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และพี่ไพ่ ดึงพลังงานของคนที่ตรงกับพี่ไพ่ ให้ขอมาเจอคลิปคลิปนี้ คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพลังงานนี้ขอให้เขาไม่เจอคลิปคลิปนี้ วันข้างหน้าคนที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปนี้ จะประสบความสำเร็จ จนคนที่เห็นต้องอ้าปากค้างเพราะอะไรอะนะคะ โอ้โหสี่เหรียญสำเร็จจริงๆเขาอ้าปากค้างเพราะคุณรวยมากอะลูกดวงเห็นไหมคือสี่เหรียญคุณเห็นไหมสำรับที่สวยนะแม่หมอว่า คุณจะรวยจนคนอ้าปากค้างคุณจะมีทรัพย์สมบัติคุณจะมีเงินเก็บคุณจะมี เงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้จริงๆนะอนาคตของคุณน่ะเห็นไหมคะไพ่สี่เหรียญคือไพ่ของคนที่มีฐานะมีเงินเห็นเห็นเพชรนิลจินดาไหมกองเป็นพเนินเลยเห็นไหมคะมันมีแต่ความรุ่งเรืองมีความสำเร็จ มันอาจจะมาจากผลงานของคุณก็ได้จากศักยภาพของคุณก็ได้ที่ก่อนหน้านี้คุณอาจจะลงมือทำอะไรของคุณมา ในในการงานของคุณก็ได้ในสิ่งที่คุณลงมือทำก็ได้แต่มันจะออกดอกออกผลให้คุณอ่ะจนประสบความสำเร็จจนรุ่งเรืองอ่ะจนมีคุณมีเงินเป็นเป็นกอบเป็นกำเพชรนิลจินดามีทุกอย่างเลยอ่ะนะคะรุ่งเรืองมากๆไม่บอกว่าเห็นไหมครับ เป็นไพ่สี่เหรียญนี่เป็นคนที่รวยนะเป็นคนที่มีเงินเก็บ ล้นกระเป๋าอ่ะล้นบัญชีอ่ะล้นธนาคารอ่ะนะคะลูกดวงรวยรวยมากๆเลยอ่ะแม่หมอว่าจนคนเขาอ้าปากค้างนะคะไม่ว่าตอนนี้ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมานะคุณอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานของคุณก็ได้คุณอาจจะทำงานประจำอยู่อ่ะคุณอาจจะหารายได้เสริมหรือว่าคุณมีกิจการงานที่คุณทำหลายๆอย่างอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าทำให้คุณประสบความสำเร็จชีวิตคุณจะรุ่งเรืองมากๆอ่ะจนคนตะลึงจริงๆนะเพราะไพ่สี่เหรียญนี่คือคนที่มีเงินเก็บเยอะแยะมากมายอ่ะมีตู้เซฟมีคลังสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงอะไรอีก มาจากไหนอะไรยังไงนะคะแม่หมอขอขยายแต่รู้รู้รู้ว่าคุณจะรวยมากๆไพ่ใบแรกอะไรอย่างเงี้ย วันข้างหน้าอ้าปากค้าง Justice จริงนะแม่หมอว่าทำไมเขาไม่อ้าปากค้างคุณเป็นคนที่เก่งนะเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่เหมือนมุ่งมั่นตั้งใจอ่ะไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณทำมันเต็มที่อ่ะคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วยนะแม่หมอว่านะเป็นคนที่ซื่อสัตย์เป็นคนที่ตรงไปตรงมานะและอาจจะความซื่อสัตย์ของคุณตรงไปตรงมาของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะรักในตัวคุณก็ได้นะคุณอาจจะไม่คดโกงใครคุณทำในงานของตัวเองทำด้วยความขยันขันแข็งนะ เนี่ยจัสติกเนี่ยหมายความว่า ไม่ว่าคุณทำอะไรอ่ะคุณจะประสบความสำเร็จนะคะลูกดวง มันเป็นเหมือนกับว่าอ่าคุณเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์จริงใจด้วยไม่ว่าคุณจะค้าขายอะไร อ่ะสมมติว่าคุณค้าขายนะคุณเป็นคนที่เหมือนซื่อตรงกับสินค้าคุณจะ คุณจะแบบว่ายังไงอะซื่อตรงต่อสินค้าที่คุณขายนะสมมุติอ๋อแล้วคุณก็แบบเหมือน present ขายอย่างเงี้ยด้วยความจริงใจอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีลูกค้ามา มา support คุณมาช่วยเหลือคุณอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจไม่ว่าคุณทำกิจการอะไรก็แล้วแต่อะคนแบบคุณอะนะคะแม่หมอว่าไม่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆอะ เหมือนซื่อแต่ว่าฉลาด <laughs> เหมือนซื่อแต่มันไม่ได้มันไม่ได้ซื่อเป็นคนที่เก่งมากอะแต่หมายความว่าเป็นคนที่ซื่อสัตย์จริงใจนะไม่ว่าต่อหน้าลับหลังลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณทำงานอะไรก็แล้วแต่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะลูกดวง justice นะคะ เนี่ยอะไรอีกนะคะวันข้างหน้าชีวิตคุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยแม่หมอว่า justice มานี่คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ สุดยอดเลยนะคะลูกดวงด้วยด้วยตัวคุณเองอะนะคะแม่หมอว่านะคนเราไม่ว่า ทำงานอะไรถ้ามีความซื่อสัตย์จริงใจนะไม่ว่ากับผู้บังคับบัญชากับลูกน้องกับบริวารกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย มันมันเป็นได้จริงๆนะคะลูกดวง Magician เนอะ Magi โอคุณเป็นคนที่มีเวทมนต์นะคะลูกดวง Magician เนี่ยคุณเสกได้ทุกอย่างคุณรวยจริงๆนะคะลูกดวงเนี่ย คนคนเขาอ้าปากค้างจริงๆนะคะแม่หมอว่าใบนี้นะคะคุณเหมือนเป็นคนที่มีพลังวิเศษอะนะคะลูกดวง เป็นพลังวิเศษที่เขาเรียกว่าอะไร เหมือนแบบจะประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้านเลยอ่ะในในอนาคตข้างหน้าแม่หมอว่าเป็นคนที่เก่งมากๆเลยอะนะคะลูกดวงเก่งด้วยศักยภาพของตัวเองคุณทำงานได้หลายอย่างได้หลายด้านจริงๆนะคะลูกดวงไม่ว่าคุณทำอะไรอ่ะ คุณมีศักยภาพอ่ะคุณมีภูมิปัญญาคุณเก่งนะคุณมีความรู้รอบตัวเก่งรอบด้านไม่ว่าคุณทำอะไรมันจะประสบความสำเร็จจากศักยภาพของคุณนะคุณเป็น magician นะคะลูกดวง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเก่งรอบด้านเลยอ่ะนะคะเป็นคนที่มีศักยภาพในตัวเองสูงมากจริงๆเขามีเครื่องมือครบองค์เลยอ่ะนะคะก็คือเหมือนไม่ว่าทำอะไรก็เหมือนเสกได้ทุกอย่างทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีปัญญาที่ดี มีทุกอย่างในตัวคุณพรั่งพร้อมจริงๆนะคุณ magician คุณเหมือน magic อะที่มันเสกได้ทุกอย่างจริงๆอะนะคะลูกดวงเขาเรียกว่าคนที่เก่งคนที่ไม่ว่าจะจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหยิบอะไรก็ประสบความสำเร็จอ่ะคุณอยากจะทำสิ่งนี้ อ่ะสิ่งนี้มันก็เพิ่มพูนอ่ะอยากจะทำงานช่องทางนี้ช่องทางนี้ก็เพิ่มพูนบางคนไม่ใช่งานเดียวนะ magician หลายด้านมากๆเลยอ่ะที่คุณอยากจะทำนะอ่ะบางคนอยากเป็นทำงานออนไลน์อยากพูดอยากสื่อสารอยากสร้างตัวตนอยากออกหน้ากล้องอะไรเงี้ยอยากปักตะกร้าอยากขายสินค้าอยากไลฟ์สดอ่ะมันก็ไม่แน่ทำแบรนด์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยได้ทุกทางเลยอ่ะคุณอาจจะมีงานประจำ ที่คุณทำอันนี้คืองานอดิเรกก็ได้วันหนึ่งพอคุณแบบประสบความสำเร็จคุณอาจจะมาทำเต็มตัวก็ได้คือ magician อ่ะคุณสามารถเสกได้ทุกอย่างนะคะลูกดวงคือเขาเรียกว่าอะไรอะเล่นแร่แปรธาตุอ่ะเอาจริงๆนะคะลูกดวงถ้าไพ่ใบนี้มานี่โอ้คุณประสบความสำเร็จถึงถึงว่าทำไมเขาถึงอ้าปากค้างอ่ะก็โอ้โหเขาเรียกว่าคนที่มีความรู้รอบด้านความรู้รอบตัวเลยอ่ะทำได้ทุกอย่างที่ต้องการจะทำนะคนเป็นคนที่เรียนรู้นักพัฒนาตัวเองจริงๆมีมีสติปัญญามีญาณอย่างรู้มีปัญญาที่ดีมากๆเลยอ่ะก็ magician นะคะก็ดูสิว่าเสกได้จริงๆอ่ะนะคะโอเค เนี่ยก็บางคนก็รวยด้วยศักยภาพของตัวเองเขาว่าปากค้างนะรวยทำหลายอย่างจนคุณมีเงินจริงๆนะแม่หมอว่านะคะและไม่ใช่เงินแสนนะแม่หมอว่าเป็นเงินล้านๆเลยอ่ะ ทำไมเขาถึงอ้าปากค้าง เนทโอ้โหจริงๆนะคะลูกดวง อ้าปากค้างแน่นอนในวันนี้คนที่เห็นคุณอ่ะก็ยังเห็นคุณแบบธรรมดาไม่บอกว่านะยังธรรมดายังทำงานธรรมดายังมีเงินใช้แบบธรรมดาชิลๆอะไรเงี้ยไม่ได้โดดเด่นนะแต่ก็คือไม่ได้ลำบากอย่างเงี้ยแต่วันข้างหน้าน่ะตัวตนใหม่ของคุณเขาอ้าปากค้างจริงๆมันไม่เหมือนตัวตนเก่านะตอนนี้ของคุณตอนนี้คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ได้คุณเพิ่งจะเรียนรู้กระต๊อกกระแตะไปนะอาจจะมีรายได้เข้ามาบ้างแบบเล็กๆน้อยๆแต่วันหนึ่งวันข้างหน้านะไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ตอนนี้วันข้างหน้าคุณเป็นตัวตนใหม่ได้เลยเขาอ้าปากค้างจริงๆนะเพราะไม่ใช่ตัวตนของคุณในวันนี้นะคะลูกดวงในวันหน้าเขาอ้าปากค้างคนเป็นไพ่ใบนี้คือคนที่มีเงินมีฐานะมากๆคุณเห็นไหมอะแบบกองกองแบบกองพูนมากเหมือนแบบเนินเทินทึกมากๆเลยสมบัติของคุณอะ วันข้างหน้านะคะลูกดวง คุณจะเปลี่ยนแปลงจริงๆนะเขาถึงอ้าปากค้างว่าทำไมเราเห็นคนเนี้ยไม่ใช่เวอร์ชันเก่าเขาเขารวยมากๆทำไมเขาเก่งจังเขาทำอะไรก็ เขาทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเขาทำอะไรก็รวยเขาทำอันนี้ก็รวยอันนั้นก็รวยเขาเป็นคนวิเศษหรอทำไมเขาทำได้อะหยิบจับอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทองทุกด้านอะเขาคือเป็นใครกันแน่คนคนนี้ทำไมเขาถึงมีพลังวิเศษขนาดนี้จริงๆนะคะลูกดวงอะนะคะแม่หมอว่าอนาคตคุณเป็นตัวตนใหม่ไม่ใช่คุณในวันนี้แน่นอนคุณเชื่อแม่หมอนะไพ่ออกมาขนาดนี้นะคะลูกดวง ที่แม่หมอบอกอะนะคะ อะไรอีกนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรอะคุณทำด้วยความจริงใจอะไม่เสแสร้งอะแม่หมอว่าคนแบบคุณอะนะคะ ถ้าคุณออกมาพูดหน้ากล้องคุณก็เป็นคุณในฉบับในฉบับของคุณอ่ะคุณไม่ได้เลียนแบบใครอะไรอย่างเงี้ยเป็นฉบับของคุณจริงๆไม่ว่าคุณจะพูดไม่ว่าคุณจะทำอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่านี่แหละดวงของคนที่จะรวยจริงๆนะคะลูกดวงนะตัวตนใหม่ไม่เหมือนตัวตนเก่าแน่นอนอ่ะเขาถึงอ้าปากค้างไง <laughs> เพราะว่าเขาเห็นคุณในปัจจุบันยังยังยังไม่เฉิดฉายนะคะแต่ที่แม่หมอบอกวันข้างหน้า หนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าใครจะไปรู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่เป็นเศรษฐีมีเงินเห็นไหมที่แม่แม่หมอพูดแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็นตามปากที่แม่หมอพูดอ่ะวันข้างหน้าคุณรวยมากๆนะคะลูกดวงนะคุณรวยจนคุณเป็นผู้ให้อ่ะไม่คุณอาจจะเป็นผู้ให้ไม่ได้ให้บางบางอ่ะให้เงินให้ทองได้ช่วยเหลือผู้คนได้ช่วยเหลือครอบครัวได้ช่วยเหลือญาติพี่น้องได้อ๋อดูแลคนในครอบครัวได้ให้หรือว่าคุณจะให้ความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้ให้ให้ความรู้แก่ผู้คนก็ได้อะไรเงี้ยเหมือนคุณแบบเก่งแล้วอ่ะเก่งแล้วคุณมีความรู้มีประสบการณ์คุณอาจจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมคุณถึงรวยอะไรอย่างนี้ก็ได้หน้ากล้องอะไรอย่างนี้ก็ได้คุณจะประสบความสำเร็จขั้นสูงคุณจะมีเงินนะคะลูกดวงไพ่เศรษฐีเหมือนกันนะไพ่ใบนี้คุณดูสี่เหรียญหกเหรียญน่ะ มีจนสามารถให้คนได้คนตกตะลึงพึงพรืดกันหมดอ่ะแม่หมอว่าจริงๆนะคะลูกดวงนะเนี่ยเป็นคนที่จะมีฐานะมั่งคั่งร่ำรวยแน่นอนอ่ะเห็นไหมคะเนี่ยหกเหรียญอ่ะนะคะเห็นไหม เขาเขาตะลึงคุณมากๆแล้วเขาว่าอาจจะคิดเหมือนกันว่าคุณณปัจจุบันเนี้ยปัจจุบันเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักจิตใจดีก็ได้ชอบช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยทำชอบทำบุญทำทานแบบเหมือนว่าเป็นคนที่จิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นคุณแบบอาจจะเห็นโลกโซเชียลอะไรเงี้ยเห็นคุณชอบทำบุญเห็นคุณชอบทำทานเห็นคุณชอบ อ่าช่วยผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างนี้ก็ได้ในบางคนนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นแบบบุคลิกของคุณที่คุณทำอยู่นะตอนเนี้ยเขาก็คงคิดว่าเออน่าจะใช่ว่าอาจจะเป็นผลบุญที่คุณทำเอาไว้ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอ่ะอ๋อเขาอาจจะคิดว่าโอ้นี่แหละบุญกุศลที่คุณทำอ่ะคุณถึงมีชีวิตที่ดีคุณถึงเป็นเศรษฐีคุณถึงต้องแบบมีชีวิตที่ มั่งคั่งร่ำรวยเพราะคุณเป็นคนแบบเนี้ยคือการให้ นะคะคือการให้ คือให้นี่ไม่ใช่ว่าให้เงินอย่างเดียวนะให้ความสุขให้เสียงหัวเราะให้ให้ในให้แนวทางสว่างผู้คนได้ช่วยเหลือได้คือเป็นการให้ทุกอย่างที่แม่หมอพูดอ่ะเขาถึงคิดว่าทำไมคุณถึงมีชีวิตที่ก้าวหน้ากว้างไกลขนาดนี้คือไม่ใช่ตัวตนเก่าๆอ่ะคือเป็นคนที่ที่แม่หมอแม่หมอบอกเป็นเศรษฐีได้เลยจริงๆนะคะลูกดวงไพ่ออกมาขนาดนี้เขาชื่นชมคุณเขาถึงอ้าปากค้างนะคือไม่ได้ ไม่ได้มีความอิจฉาริษยาเลยอ่ะเห็นไหมที่เขาอ้าปากค้างเขาก็ชื่นชมว่าอ๋อเขาเห็นแล้วแหละว่าคุณเนี่ย ก็สมควรที่จะได้สิ่งสิ่งนี้คุณเป็นคนที่เก่งเห็นทำโน่นทำนี่หลายอย่างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่านะคะมีความสามารถนะคะแล้วก็เป็นคนดีด้วยอย่างเงี้ยที่อ้าปากค้างไม่ใช่ว่าอิจฉาริษยานะอ้าปากค้างว่าโอ้โหคนคนเนี้ย อ๋อเขาเก็บเขาเก็บแต้มบุญมาดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาถึงรวยเขาถึงมีชีวิตที่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยโอเคอ้าปากค้างแน่นอนอ่ะดูพี่ไพ่แต่ละใบอ่ะ ขอถามพี่ไพ่ให้ออกมาแบบ ชัดเจนแม่นยำนะคะวันข้างหน้าคนที่ผ่านมาดูคลิปคลิปเนี้ยจะประสบความสำเร็จจนคนอ้าปากค้างอะไรอีก ทำไมไม่อ้าปากค้างอะที่แม่หมอบอกอะรวยยาวไปเลยค่ะประสบความสำเร็จยาวไปเลยค่ะสเต็งเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่เก่งนะคะลูกดวงมีความสามารถอะถ้าเป็นผู้หญิงก็โอ้เป็นผู้หญิงที่เก่งมากมีความสามารถมากๆนะคะลูกดวงเป็นคนที่อ่าที่แม่หมอบอกอะคุณจะมีคนที่นับหน้าถือตาคุณนะคะลูกดวงไม่ว่าใครเห็นคุณอะเขาอยากจะมาซีโรราบให้คุณอยากมาอยู่ใกล้คุณนะเป็นพลังงานที่เหมือนกับว่า อ่ะสะกดคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแม่หมอว่าพลังงานของคุณคนเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลยนะคะแม่หมอว่าเป็นคนที่ซื่อตรงจริงๆนะจิตใจดีจริงใจกับผู้อื่นนะตัวคุณเองอ่อนน้อมถ่อมตนนะเป็นคนที่บารมีของคุณอ่ะจะมีคนเข้ามาหาคุณนะเข้ามาหาคุณเข้ามาแบบอ่อนอบน้อมอะไรอย่างเงี้ยคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตนะคะลูกดวงเป็นสเต็งคุณจะเป็นใหญ่เป็นโตแล้วก็จะมีฐานะที่มั่งคั่งร่ำรวยมากๆเลยคนที่ผ่านมาเจอคลิปคลิปเนี้ยหรือว่าในบางคนอาจจะได้คู่ดีจนคนอ้าปากค้างเพราะสเต็งเนี่ยเป็นคนที่มีคู่ดีมีคู่ช้ามีคู่ช้ามีคู่ยากแต่พอมีคู่แล้วมีคู่ที่ดีเป็นคนคนที่มีคู่ที่จะมีอำนาจมีบารมีก็ได้เป็นคนใหญ่คนโตอย่างนี้ก็ได้นะคะลูกดวงเป็นดวงเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้ชายก็ดวงนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงก็ดวงผู้มีอำนาจมีบารมีอุปถัมภ์นะคือคุณอาจจะได้สามีรวยภรรยารวยและคนที่เป็นใหญ่เป็นโตจะมาศิโรราบให้คุณคุณเป็นคนดีจริงๆนะแม่หมอว่าไพ่ออกมาอย่างเงี้ยเห็นไหมคะไพ่หกเหรียญนะไพ่สเต็งถ้าเป็นผู้หญิงนี่จิตใจดีมากๆเลยจิตใจภายในคุณอ่อนโยนนะคุณอาจจะแข็งนอกอ่อนในอ่อนโยนข้างในอะไรอย่างเงี้ยเอ่ออาจจะเก่งในการทำงานของคุณก็ได้คนที่มีศักยภาพในตัวเองเขาจะเหมือน เขาเรียกอะไรแกร่งข้างนอกแต่ข้างในนี่อ่อนโยนมากๆอ่อนน้อมถ่อมตนคุณจะได้เจอคู่ที่ดีด้วยบางคนที่อ้าปากค้างก็อาจจะได้เห็นว่าเอ้ยทำไมคนเนี้ยทำไมเจอคู่ที่ดีมากเลยทำไมบารมีดีจริงๆทำไมวาสนาเขาดีจริงๆทำไมเขาได้สามีดีจังสามีมีอำนาจทำไมเขามีวาสนาดีจังได้เมียได้ภรรยาที่ดีมีอำนาจมีบารมีเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคนใหญ่คนโตอย่างนี้ก็ได้ คุณน่ะจะมีอำนาจมีบารมีนะคะลูกดวงจนเขาอ้าปากค้างจริงๆคือคุณจะมีสมบัติน่ะ มีสมบัติจนมั่งคั่งแบบมั่นคงมากๆอ่ะในชีวิตของคุณก็มีคู่ที่ดีแล้วก็อยู่กันมั่นคงแบบคู่ที่เขาเรียกว่าอะไรศีลเสมอกันน่ะนะคะคู่คนเนี้ย คนอ้าปากค้างที่ว่าคุณได้สามีดีภรรยาดีแล้วก็เขามาซีโรราให้คุณอ่ะมาเอาใจใส่คุณให้เกียรติคุณอย่างนี้ก็ได้อ่ะคือคุณเขาเรียกว่าครบจบในคนเดียวมันจะ perfect ขนาดนี้เลยเหรอคนบางคนคนที่กำลังจะคิดคลิปเนี้ยแต่มัน perfect จริงๆนะคะลูกดวงก็ดูไพ่สิ จะให้แม่หมอไม่อ่านว่า perfect ได้ไงอ่ะก็เป็นความ perfect จริงๆอ่ะก็ดูแต่ละใบอ่ะ อ่ะคุณต้องเป็นคนดีมากๆอ่ะคุณต้องเป็นเป็นคนที่ขยันขันแข็งมากๆอ่ะเป็นคนที่ผู้คนจะนอบน้อมให้คุณอ่ะคนที่ผู้คนจะนอบน้อมได้อ่ะแม่หมอต้องเป็นคนดีคนคนซื่อสัตย์เป็นคนจริงใจนะถ้าคนเราไม่มีสิ่งนี้อยู่เขาเรียกว่าอะไรสตรอเบอรี่อ่ะ <laughs> แม่หมอไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะถ้าคนเป็นคนสตรอเบอรี่ ยากนะที่คนจะนับหน้าถือตาคุณนะคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจนะอ่ะคนก็ดูออกว่าคนเนี้ยโอ้สตรอเบอรี่ไม่รู้พูดจริงหรือเปล่าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยนะไม่น่าสนับสนุนแต่คุณไม่ใช่คนนั้นแน่นอนคุณเป็นจัสติกอ่ะนะคะลูกดวงนะ โอเค คนถึงแบบว่า ให้ความเคารพคุณอ่ะนะคะแบบว่าอ้าปากค้างจริงๆอ่ะตัวคุณเองนี่แหละที่เป็นคนที่ทรงพลังนะคะลูกดวงไม่ใช่ไม่ใช่เพราะใครเพราะตัวคุณเองกิริยามารยาทของคุณนี่แหละนะความดีของคุณนี่แหละ ถึงคุณจะทำให้คนอื่นอ้าปากค้างและเขาอ้าปากค้างด้วยความชื่นชมนะคะไม่มีอิจฉาริษยา Nine of Wands ขอขยาย Nine of Wands วันข้างหน้า คุณเป็นคนที่เก่งคุณอาจจะแบบทำมาหลายอย่างนะแม่หมอว่าเห็นไหมคะเนี่ย คุณอ่ะเป็นคนที่มีวาสนาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ปังปุริเย่มากๆเลยนะคะประสบความสำเร็จมากๆในชีวิตของคุณอ่ะ คุณจะรวยนะคะลูกดวงบางคนหยิบเงินเขาเรียกว่าหยิบเงินในอากาศได้อะทำมาค้าขายรุ่งรุ่งมากๆคุณอาจจะผ่านเขาเรียกว่าผ่านการทำงานมาหลายอย่างก็ได้นะคะอันเนี้ยเคยผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวเหมือนกับว่า กว่าจะกว่าจะประสบความสำเร็จอ่ะคุณต้องผ่านแบบความเหนื่อยความยากลำบากมาอาจจะทำงานอันเนี้ยอ๋อไม่ประสบความสำเร็จเอาเริ่มใหม่เอางานนี้ลองดูซิว่าเออทำได้ไหมกว่าคุณจะเข้าที่เข้าทางกว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องผ่านความเหนื่อยผ่านงานที่ไม่ใช่มาก่อนนะคะลูกดวงแต่วันหนึ่งที่คุณเจองานที่ใช่อ่ะมันจะปังมากๆอ่ะมันจะทำเงินทำทองให้คุณอ่ะนะคะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบบลงมือทำอ่ะนะคะแม่หมอว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะวันข้างหน้าคุณจะรวยมากๆเลยหนึ่งเหรียญหยิบจับอะไรก็คือเป็นเงินเป็นทองเห็นไหมคะการเงินแบบใหญ่มากๆเลยอ่ะนะคะลูกดวงคุณอาจจะตอนนี้คุณอาจจะแบบว่าเออที่ผ่านมาคุณอาจจะทำงานหลายอย่างก็จริงแต่ว่างานที่คุณทำอยู่เอาบางทีมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทางของคุณคุณก็เลิกทำไปเอางานนี้ต่ออะไรเงี้ยพอมันไม่ใช่คุณก็เลิกทำไปวันหนึ่งคุณจับต้องงาน งานงานนั้นได้อะงานนี้มันจะทำให้คุณออกดอกออกผลทำให้คุณประสบความสำเร็จเป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาจริงๆนะคะลูกดวงประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้องเหมือนผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนอ่ะผ่านการเรียนรู้ชีวิตมาก่อนแต่คุณทำสำเร็จนะคะลูกดวงคนถึงอ้าปากค้างคุณรวยนะเนี่ยคุณมีเงินคุณรวยคุณมีทรัพย์สินเขาเรียกอะไรที่มั่นคงมากๆเลยนะคะคือหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจริงๆอะนะคะลูกดวงมีแต่การเงินดีมากๆเลยคู่ก็ดีมากๆอะที่แม่หมอบอกตั้งแต่ตอนแรกอะนะคะว่าอาจจะความสามารถของคุณก็ได้แล้วก็เจอคู่ที่มีอำนาจมีบารมีก็ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะมันเลยมาผนวกกันนะมันถึงทำให้คุณแบบรวยรวยมากๆเลยจนเขาอ้าปากค้างจริงๆนะคะ วันข้างหน้านะคะแม่หมอพูดถึงวันข้างหน้า หนึ่งปีสองปีสามปีก็ได้ The Tower แม่หมอมองไม่เห็นใช่เลยแหละแม่หมอว่าอ่ากว่าคุณจะประสบความสำเร็จวันข้างหน้าหมายความว่าคุณก็ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อนผ่านอ่ะสิ่งที่ไม่ใช่มาก่อนกว่าเขาถึงอ้าปากค้างคุณเพราะว่า Tower นี่มันต้องแบบเขาเรียกอะไรมันก็ต้องเหนื่อยมาก่อนที่คุณจะประสบความสำเร็จแต่ตัวคุณคุณไม่ย่อท้อนะแต่ตัวคุณคุณไม่ย่อท้อคุณเป็นคนที่เก่งมากๆจริงๆแม่หมอจะบอกเลยชีวิตคุณจะพลิกผันมากๆนะเพราะ The Tower นี่คุณเหมือนกับว่าคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะทำมาเยอะนะคะลูกดวงเจ็บมาเยอะนะคะปวดมาเยอะเสียใจมาเยอะแต่สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมัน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 ตกผลึกอะนะคะตกผลึกให้คุณอะให้คุณเป็นคนที่เก่งขึ้นมาเก่งขึ้นมาน่ะศักยภาพของคุณแม่หมอคุณเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะลูกดวงนี่แหละมันจะประสบความสำเร็จขั้นสุดเลยนะคะชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปแน่นอนในอนาคตข้างหน้าที่แม่หมอบอกอะนะคะจะมีความมั่งคั่งร่ำรวย เจอคู่บุญคู่บารมีที่อาจจะมีอำนาจมีบารมีก็ได้นะคะลูกดวงเป็นอย่างนั้นจริงๆแม่หมอขอยืนยันพลังงานอีกใบหนึ่งนะคะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม ขอ confirm นะคะวันข้างหน้าก็จะอ้าปากค้าง อีกใบหนึ่งนะคะ ห้า แน่นอนนะคะลูกดวงเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรความขาดแคลนชีวิตของคุณอะ อ่ะตอนนี้คุณอาจจะยังไม่ได้เต็มเน็ตเต็มหน่วยเงินมันยังแบบเขาเรียกอะไรยังมีภาระหน้าที่ที่ต้องใช้ต้องจ่ายเพื่อครอบครัวเพื่อตัวเองแต่วันข้างหน้าแม่หมอว่าคำว่าขาดแคลนคุณจะไม่มีคุณจะไม่ได้ยินคำคำนี้คุณคำคำนี้ไม่ได้อยู่ในพจนาในชีวิตของพจนาก็เรียกพจนานุกรมในชีวิตของคุณเลยจริงๆนะคะชีวิตของคุณอะวันข้างหน้าจะไม่มีคำว่าขาดแคลนจะมีแต่คำว่ามั่งคั่งมีคำว่าร่ำรวยนะคะลูกดวงมันเหมือนชีวิตคุณอะ กว่าคุณจะรวยกว่าคุณจะประสบความสำเร็จคุณเอาบทเรียนเนี้ยคุณเอาบทเรียนคุณอาจจะเคยขาดแคลนคุณอาจจะเคยมีเงินใช้ไม่พอคุณก็เลยเป็นคนที่ต้องหาเงินเพิ่มหาช่องทางรายได้เพิ่มเพื่อให้ครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวของคุณเพื่อตัวคุณเองอย่างเงี้ยคนเรากว่าจะรวยได้มันต้อง มีไม่พอมาก่อนใช่ไหมลูกดวงพอเรามีไม่พออย่างเงี้ยเราก็ต้องหารายได้หาช่องทางเพื่อให้เรามีกินมีใช้เพื่อให้เงินมันเพิ่มพูนอ่ะคุณเคยผ่านการที่เงินขาดแคลนมาก่อนแน่นอนเพราะห้าเหรียญนะพอเงินขาดแคลนอ่ะเราเราก็คิดต้องหาช่องทางทำไงดีเราอยากมีเงินจังเลยเราอยากช่วยเหลือครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเราอยากจะไปเที่ยวเราอยากหาความสุขให้ตัวเองเราต้องทำยังไงอ่ะคุณทำได้เพราะคุณมีศักยภาพสูงมากๆเลยลูกดวงจริงๆเพราะ Magician นี่คุณจะมีทุกอย่างครบในชีวิตจริงๆอ่ะนะคะเหมือนเสกได้จริงๆนะคะลูกดวงนะ ข้อต่อแม่หมอว่าถึงก็ถึงอ้าปากค้างว่าชีวิตหลังจากนี้ ในวันข้างหน้าคำว่าขาดแคลนไม่มีในชีวิตของคุณแน่นอนเพราะคุณเคยเจอความขาดแคลนแล้วที่คุณผ่านที่ผ่านมาในชีวิตของคุณคุณจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมแล้วนะคะลูกดวงคุณหาเงินได้คุณเก่งคุณมีความสามารถ ภายใต้สำรับ The Empress หนึ่งถ้วย โอเค โอเค The Empress นะคะนี่แหละแม่หมอถึงบอกว่า นี่แหละชีวิตของคุณน่ะทำไมเขาถึงไม่อ้าปากค้างคุณเป็นคนที่เก่ง หาความรู้ใส่ตัวมีองค์ปัญญามีองค์ความรู้ คุณมีปัญญาเก่าแก่เหมือนกันนะคะลูกดวงมีสติปัญญาที่อยู่กับคุณอาจจะมาหลายภพหลายชาติคนที่มีสติปัญญาดีแม่หมอว่าเขาสามารถสร้างงานสร้างเงินได้นะเห็นไหมคะเหมือนเรียนรู้พัฒนาตัวเองอะ สติปัญญานี่แหละจะนำเราไปสู่ความร่ำรวยนะ แม่หมอเวลาอธิษฐานจิตเวลาไปวัดแม่หมอจะบอกว่าขอให้ลูกมีสติสมาธิปัญญาที่ดีพอเรามีสมาธิสติปัญญาที่ดีอ่ะ อ่ะเราก็หาช่องทางหารายได้เออทำโน่นทำนี่จริงๆนะคะลูกดวงเหมือนเหมือนเรามีปัญญาแล้วเราสามารถหาเงินได้อ๋อคุณมีปัญญาคุณอาจจะทำงานออนไลน์คุณอาจจะพูดหน้าสื่อพูดหน้ากล้องคุณจะขายออนไลน์คำพูดของคุณเอาทำพอดแคสต์ในการพูดของคุณมีศักยภาพโอเคช่องคุณเติบโตขึ้นมาอ้าวทำเงินทำทองให้คุณเดือนละหลายหลายแสนอ่ะอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะคนที่มีปัญญาก่อแก่ติดตัวมาเนี่ยเก่งคุณเป็นคนเก่งจริงๆพวก Magician แล้วก็เนี่ย High Priestess เนี่ยเป็นคนที่เก่งมีความสามารถจริงๆนะคะลูกดวงและความสามารถความเก่งเนี่ยติดตัวคุณมาหลายภพหลายชาติอะนะคะลูกดวงเพราะว่ามันเหมือนอะไรเขาเรียกว่าสมบัติติดตัวคุณมาจริงๆนะมีปัญญาญาณมีสติปัญญาอะไรอย่างเงี้ยพอเรามีสติปัญญาเราก็สามารถหารายได้เพิ่มเก่งอย่างเงี้ยนะคะลูกดวงเป็น The Empress จนได้อะตัวคุณเห็นไหมที่แม่หมอบอกทำไมถ้าเป็นผู้หญิงที่มันจะคลิปคลิปเนี่ยทำไมเขาถึงไม่อ้าปากค้างอะเพราะคุณเป็นมหาราณีอะคุณรวยอะเห็นไหมครูไพ่ของจักรพรรดินีอ่ะหมายความว่าชีวิตข้างหน้าคุณจะเป็นมหาราณีคุณจะเป็นคนที่มีทรัพย์สมบัติ มีกินมีใช้นั่งกินนอนกินได้เลยนะคะลูกดวงนั่งกินนอนกินมีอิสระในการใช้ชีวิตมีอิสระทางด้านการเงินและมีสามีที่ดีด้วยมีสามีที่ดีด้วยผู้ชายก็มีภรรยาที่ดีด้วยเพราะ The Empress เขามี Emperor อยู่ข้างกายใช่ไหมคะก็คือเป็นคนที่มีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงมีผู้คนนับหน้าถือตานะคะคนเป็นคนที่จิตใจดีแน่นอนนี่แหละผลที่คุณทำคุณได้แน่นอนนะสิ่งดีๆที่คุณทำอยู่มันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะมา เป็นแรงบุญกุศลนะให้คุณประสบความสำเร็จในวันข้างหน้าคุณจะอ้าปากค้างแน่นอน มหาราณีทั้งหลายที่มาเจอคลิปคลิปนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เป็นเหรียญเพชรเหรียญเพชรด้วยคนที่มีทรัพย์สมบัตินะ รับเอาไปได้เลยนะคะ ลูกดวงนะคะ แม่หมอรับด้วย เพราะว่าวันข้างหน้าคือจะเป็นเศรษฐีนะ เป็นเศรษฐีมีเงินมหาราณีผู้ชายก็เหมือนกันเป็นจักรพรรดิขอทุกคนโชคดีน้อมรับพลังงานดีๆนะคะ แล้วก็เชื่อให้สุดจิตสุดใจว่านี่คือพลังงานของคุณนะคะ ลูกดวง เพราะว่าไม่มีเหตุบังเอิญที่คุณมาเจอคลิปคลิปนี้นะคะ พี่ไพ่อาจจะแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่าดลจิตดลใจให้คุณมาดูมาไกด์ละมาฟัง guideline ก็ได้นะคะ ลูกดวงอาจจะเป็นนี่คือคลิปของคุณก็ได้ ขอทุกคนโชคดีนะคะ